ตอนนี้เลยปั๊มปตท.ปั๊มเอสโซมาแล้วนะครับ ถึงฝนจะตกทั้งวัน หลวงตาก็บ่ยั่น ญาติโยมก็ไม่กลัวครับรอถวายน้ำหลวงตาบุญชื่น นะครับ ตอนนี้เลย อยู่ที่ตรงข้ามกับตลาดนิคมนะ นิคมนี่ตลาดอยู่ฝั่งนี้ ตลาดนิคมชะอำครับ เลยไปหน่อยก็จะเป็นทางเข้าขนส่งเพชรบุรี ขนส่งสำนักงานขนส่ง ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะมีตึกแถวตึกรามบ้านช่องนะนี่ตลาดหลัก ตลาดขนส่ง ขอโทษตลาดนิคมฮะเปิดขาย ทุกวันอังคารบ่าย 2 โมงเนาะ นิคม ตอนเช้าก็มีนะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ หลวงตาไม่รับปัจจัยครับไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าหลวงคือจะให้เงินหลวงตานะครับ อาจจะเสียงดังไปหน่อยคือตกใจนะครับเพราะว่าหลวงตา มีคติว่าไม่รับปัจจัยเดินเท้าเปล่า นะห้าอย่างห้าอย่าง ฉะนั้นกลัวนะกลัวหลวงตาโดนแบงค์ร้อยแบงค์พันหลวงตาไม่โดนรับโดนครับ หลวงตาสละทุกอย่างหมดแล้วครับ ก็ถ้าเกิดไปรับเงินก็ หลวงตาเนี่ยปฏิบัติมา ยาวนานนะก็จะ คงไม่แล้วครับหลวงตาไม่รับปัจจัยแล้วครับนะฮะขอโทษด้วยนะครับ ก็จะไปทำบุญนะฮะถวายก็เป็นน้ำก็ได้ครับ นะเป็นน้ำเป็นนมได้หมด ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าหลวงตาก็ไปบริจาคให้ทางมูลนิธิแล้วก็วัดโรงเรียน นะแต่ถ้าเป็นพวงมาลัยดอกไม้ก็ เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องให้ญาติโยมกลับไปแขวนหน้ารถเอาไปเป็นสิริมงคล อันนี้รณรงค์เลยครับถ้าเป็นน้ำนี่จะดีน้ำดม อย่างที่บอกครับหลวงตาไม่รับครับรับเคาะเสร็จแล้วก็ส่งให้ทางมูลนิธิเอาไปบริจาคให้โรงเรียน แล้วก็วัด โอเคนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ
ที่ออกมาพูดว่าไม่ใช่
อย่าลืมกดติดตามช่องหลวงจิตให้ด้วยนะครับนี่ฮะฝนตกหมากเลยครับวันนี้ ฮะฝนตกหมาก หลวงตาก็ไม่ยอมท้อถอย
แจกน้ำเลยครับแจกน้ำเลยครับ หมวกครับหมวกเด็กระวังครับ วางก่อนครับวางก่อนวางก่อนครับ วางก่อนวางก่อน
หลวงตาไม่รับเงินไม่รับปัจจัยนะครับ เอาแต่น้ำเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บเองครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม โอ้สู้ๆเลยครับกู้ภัยสว่างของจังหวัด เพชรบุรีครับสว่างเพชร นี่ฮะเจ้าหน้าที่นะครับโอ้โหตามอาสาสมัครมูลนิธิสว่าง เพชร ธรรมสถานเหรอ
สว่างสรรเพชร
อ๋อครับผมโชคดีครับโชคดีครับ น่า โอเคครับนี่ฮะ น่าติดตามครับ กู้ภัยสว่างสรรเพชรครับโอ้โหนี่ชัดเจนเลยครับผมอ่านหลายครั้ง อันนี้อีกทีมหนึ่งครับ นี่ กู้ภัยสว่างสรรเพชรครับ เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ สู้ๆครับ